คลิปนี้มาดูวิธีรับสื่อโฆษณาหน้าร้านสำหรับร้าน VERY GOOD และ GOOD กันค่ะ คลิกเข้าไปที่วงใน Merchant App เมื่อเข้ามาแล้วให้คลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเลื่อนหาข้อความ คุ้มเกินห้ามพลาด ลงทะเบียนรับชุดสื่อโฆษณาโฉมใหม่หน้าร้านฟรี สิทธิพิเศษสำหรับร้าน VERY GOOD และ GOOD เท่านั้น เมื่อเจอแล้วให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์เลย คลิก เมื่อเข้ามาที่หน้ากรอกแบบฟอร์มแล้ว อย่าลืมตรวจดูอีเมลว่าใช่อีเมลที่เราใช้สมัครร้านค้ากับ LINE MAN หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ให้คลิกที่สลับบัญชี แล้วคลิกที่ถัดไป เลื่อนดูจะเจอข้อมูลร้านค้า รหัสร้านค้าและชื่อร้านค้า ตรงนี้เราไม่ต้องกรอก ระบบจะดึงข้อมูลให้อัตโนมัติ ไม่ต้องไปทำการแก้ไขอะไร ให้มากรอกชื่อและนามสกุล ชื่อและนามสกุลจะต้องตรงกับที่ใช้สมัคร LINE MAN GP เสร็จแล้วกรอกเบอร์โทรศัพท์ และเบอร์โทรศัพท์สำรองลงไป ตรงนี้ให้กรอกที่อยู่สำหรับการจัดส่งลงไป เพื่อความแม่นยำในการจัดส่งสินค้า ตรงนี้ให้ใส่พิกัดที่เราอยู่เข้าไป ไปดูได้ที่ Google Map ร้านของคุณมีหน้าร้านหรือไม่ เลือกคำตอบเสร็จแล้วคลิกที่ถัดไป อ่านเงื่อนไขในการรับสื่อโฆษณาเสร็จแล้วคลิกที่ยอมรับ กรุณาแนบภาพหน้าร้านของท่าน คลิกที่เพิ่มไฟล์ ใครต้องการถ่ายภาพให้คลิกที่เรียกดู ของแอดบันทึกไว้ใน Drive ก็จะคลิกที่ Drive ของฉัน เลือกภาพเสร็จแล้วคลิกที่แทรก เสร็จแล้วคลิกที่ส่ง จะมีข้อความว่าข้อมูลถูกบันทึกเรียบร้อย ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่ม Facebook ครอบครัวร้านอาหารไลน์แมนวงใน คลิกตรงนี้เพื่อเข้าร่วมกลุ่ม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ